สถานการณ์ที่สุดท้ายนี้จะทำให้คุณตกลงได้เลย คณะรัฐมนตรีไฟเขียว คณะรัฐมนตรีได้ตัดสินใจตั้งผู้ตรวจราชการสำนักงานปลัดกระทรวง3รายที่จะทดแทนตำแหน่งว่าง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญในระดับสูงสุดขององค์กรสาธารณสุขทำให้คุณต้องการรู้เพิ่มเกี่ยวกับผู้ตรวจราชการใหม่ๆที่จะมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติงานขององค์กรสาธารณสุข วันที่ 21 ตุลาคม 68 คณะรัฐมนตรีได้ตอบสนองคำเตือนให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะเสนอข้าราชการพลเรือนสามัญสำหรับสำนักงานปลัดกระทรวงซึ่งจะมีจำนวน3รายที่จะดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักงานปลัดกระทรวงดังนี้ นายธิติ แสวงธรรมผู้ช่วยปลัดกระทรวงซึ่งจะดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักงานปลัดกระทรวง นายวิทิต สฤษฎีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาซึ่งจะดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักงานปลัดกระทรวง นายอดิสรณ์ วรรธนะศักดิ์ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งจะดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักงานปลัดกระทรวง การตั้งผู้ตรวจราชการใหม่ๆจะมีผลตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นต้นไปซึ่งได้รับความเห็นชอบจากรองนายกรัฐมนตรีนายโสภณ สารัม ข่าว https://www.focus.org topics e0 b8 e82 e0 b9 88 e0 b8 b2 e0 b8 a7 แต่งตั้งยกย้ายกระทรวงสาธารณสุข https://www.focus.org topics e0 b9 81 e0 b8 95 e0 b9 88 e0 b8 87 e0 b8 95 e0 b8 b1 e0 b9 89 e0 b8 87 e0 b9 82 E0 B8 A2 E0 B8 81 E0 B8 A2 E0 B9 89 E0 B8 B2 E0 B8 A2 E0 B8 AA E0 B8 98 มติคณะรัฐมนตรี https://www.focus.org topics E0 B8 A1 E0 B8 95 E0 B8 B4 E0 B8 84 E0 B8 A3 E0 B8 A1 4 views.